สาวน้อยอัญชลีและดอกไม้แห่งความตั้งใจ ในหมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำใสสะอาด มีสาวน้อยชื่ออัญชลี เธอรักการปลูกดอกไม้มาก และทุกวันเธอมักจะใช้เวลาหลังเลิกเรียน ดูแลสวนดอกไม้ที่บ้าน วันหนึ่ง อัญชลีพบว่าดอกไม้ที่เธอรักมีเติบโตอย่างที่หวัง รู้สึกเหมือนดอกไม้เหล่านั้น เฉา และไม่สดใสอย่างเคย เธอรู้สึกผิดหวังและสงสัยว่าเธออาจทำไม่ดีพอ อัญชลีจึงนั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่ในสวน มองออกไปยังท้องฟ้า และฟังเสียงนกร้องเบาๆ เธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆ และถามใจตัวเองว่า วันนี้ฉันอยากตั้งใจเป็นอะไร เพื่อช่วยให้ดอกไม้ของฉันเติบโต งดงาม ความเงียบสงบรอบตัวทำให้อัญชลีเริ่มรู้สึกอบอุ่น เธอพูดกับใจตัวเองเบาๆ วันนี้ฉันอยากตั้งใจเป็นความอดทนและความรัก เป็นแสงแดดที่อ่อนโยนและสายฝนที่ค่อยๆรดน้ำใจ ในวันถัดมา อัญชลีไม่รีบร้อน เธอรดน้ำดอกไม้ทีละต้น ค่อยๆใส่ใจดูแล และพูดกับดอกไม้ในใจว่า โตขึ้นเถอะนะ ฉันอยู่ตรงนี้ คอยดูแลเธอเสมอ วันเวลาผ่านไป ดอกไม้เริ่มผลิบานทีละน้อย อัญชลีรู้สึกถึงความสุขและความสงบในใจ เธอเข้าใจว่าความตั้งใจที่แท้จริงไม่ใช่การรีบเร่งหรือกดดันตัวเอง แต่เป็นการให้อภัยและรักตัวเองอย่างอ่อนโยน ในคืนหนึ่ง ขณะที่เธอหลับตา เธอเห็นภาพดอกไม้ที่เธอปลูก เริ่มผลิบานอย่างสวยงาม แสงดาวส่องประกายบนกลีบดอก เธอยิ้มอย่างอบอุ่น อัญชลีรู้ว่าความตั้งใจของเธอได้ก่อเกิดสิ่งงดงามที่ไม่ใช่แค่ในสวนดอกไม้ แต่เป็นในใจของเธอด้วย